รายการนี้เป็นรายการทั่วไปไม่มีสาระ ถ้าจะหาสาระเชิญไปดูรายการอื่น
สวัสดีครับ วันนี้เป็นบรรยากาศการแข่งขันยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทสต์ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญครับ มาเชิญมาครับ นี่คือพี่หนุ่มนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวทินีเยี่ยวพันธ์นะคะที่เรียกว่าน้องหนุ่มค่ะ วันนี้เราจะไปดูเบื้องหลังการแต่งตัวของแดนเซอร์นะคะและนักร้องด้วย ตามมาเลย อ่านี่น้องๆแดนเซอร์ของเราอ่ามาสัมภาษณ์หน่อยเรื่องความพร้อมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พร้อมมากค่ะ พร้อมมากค่ะ
แล้วก็พร้อมมาก อ่ะมาน้องคนนี้ต่อ น้องติ๊งโหน่งนี่
ค่ะ ติ๊งหน่งนมใหญ่
ไม่ใช่
อะไรคะ
เรื่องหัววันนี้เป็นไงมั่งมีความมั่นใจการหัวขนาดไหน
หนูตึงเปี้ยเลยค่ะ อยากคิ้วทีนะ ไปทั้งหัวเลยค่ะ
อะไรคืออยากคิ้วแต่คิ้วคืออะไร
ยักคิ้วอ่ะ ยักคิ้วอ่ะ ยักคิ้วทีไปทั้งหัวเลยค่ะ
อันนี้น้องหรือไขมันเปลวหมู
มันก็มีแค่นี้แล้วค่ะ
พี่น้องคนนี้ต่อ มั่นใจแค่ไหนวันนี้ เต็มร้อยค่ะ เต็มร้อย อาจจะยังอายอยู่ มาดูน้องคนนี้นี่ น้องริวกี้ จิตสัมผัส สัมผัสได้หรือยัง หลับอยู่ค่ะ เฮ้ย ตื่นเร็ว พร้อมไหมคะ อาจจะยังไม่พร้อมพอ เพราะว่าคือนอนดึก ดูคลิปเยอะ อ่า มานี่ หัวปกไปนู้นก่อนดีกว่าครับ อ่า จะมาสัมภาษณ์น้องหมวยนะครับ เรื่องเกาเหลากับน้องอุ้มเมื่อวานนี้ เรื่องมีการตบตีกันบนรถจริงหรือไม่น้องบวย จริงไหมน้องบวย สาเหตุเกิดจากอะไร ไม่รู้ น้องบวยเกาเหลาไม่กินเส้น กินแต่ผักกับหมู มาที่น้องอุ้มต่อ อุ้มอยู่ไหน น้องอุ้มฉุนข้างบ้านผัดกะเพราเข้าตา มาเลย น้องอุ้มฉุนเมื่อวานโดนตบ นี่ เป็นไงบ้างเมื่อวานน้องอุ้ม เป็นไงบ้าง เป็นไร น้องเขาเขินกล้องเพราะว่าจากเบ้าหน้าแล้ว คงจะไม่ขึ้นกล้อง อ่าแอมตัวหน่อยครับ แอมตัวหน่อย
ตาเลชง
อันนี้ไม่ดัง อันนี้ดัง เอาอะไรดังๆ
อายแหละ อืมรู้ไปตาสวงไม่ชม
อ่ะวันนี้ต่อบ้านเดียวกันอ่ะภาษาบ้านเกิด
ผู้อายแสนอย่าง เอาเออจบแล้ว
แปลเป็นไทยซับไทยหน่อย
ฉันชื่ออายแสนอย่าง
มีความมั่นใจไหมวันนี้
มี
มีเยอะแค่ไหนในความมั่นใจวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลย
เออ โอเคอ่ะมานี่น้องคนนี้ต่อ มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจังหมีโมย่างเสงแพร่ค่ะ
อ่ะแปลเป็นซับไทย
หนูชื่อเอ่อจังหมีเป็นมงเป็นมงแพร่
อ่ะพบกับเด็กมงแล้วมาพบ นี่นี่นี่ไม่ต้องอายกล้อง น้องก็อายกล้องคนนี้ไม่อายแน่นี่น้องใบเฟิร์น ทำอะไรอยู่เอ่ย
สบายดี
สบายดีอันรู้ว่าเข้าใจว่าสบายดี เราไปหานี่ดีกว่ากอฟฟี่ ช่างแต่งหน้ามืออาชีพกอฟฟี่กอฟ ไอ้ดอกแต่งหน้าอยู่ <laughs> อาจจะยังไม่ว่างเรื่องกำลังยุ่งอยู่ <laughs> อ่าเนี่ยจะพบกับนักร้องนำโรงเรียนสาธิตเทศบาลมเหตะวันน้องอะไรเอ่ย ชื่อน้องอะไรเอ่ย
น้องพลอยค่ะ
มองกล้องหน่อยดี นี่ดำจริงดำปลอมเนี่ย <laughs> เป็นเหมือนจริงมากเลยนะ วันนี้ร้องเพลงอะไร
ดูเองดิ
แค่หน้าแล้วการพูดจาก็แย่ด้วยไปดูคนอื่นดีกว่า มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ในวันนี้ในการมาแข่งที่ลูกทุ่งยามาฮ่าคอนเทสต์วันนี้
ไม่รู้ไม่ตื่นเต้น
เฉยๆเจนเวทีว่างั้น อ่าน้องปุณ
รู้สึก
ไม่ต้องร้องไห้ น้องอาจจะซึ้งในวันนี้ที่เรื่องที่มาแข่งแล้วก็อาจจะมีการชนะกลับไปบ้านเราไปร้องไห้ก่อน อ่าเราจะมาสัมภาษณ์นักร้องนะครับอ่าน้องแพร น้องแพร น้องคงจะเขินนั่นแหละนะ อ่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแพรค่ะ
นิ่งนิ่ง วันนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่มาประกวดในวันนี้ครับ
มั่นใจค่ะ มากค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ะขอท่าโพสต์น่ารักท่าหนึ่งก่อนจะลากันวันนี้ คิดว่าน่ารักแล้วแหละ ป่ะเมื่อกี้พบกับโรงเรียนเราไปแล้วมาพบโรงเรียนอื่นบ้างจากที่ไหนครับเนี่ย
สุโขทัยศรีนครครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนศรีนครครับ
อ่ะครับมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอแว่นหน่อยขอแว่นเมื่อกี้แต่แว่นเมื่อกี้นี้เลย อ่าขอโพสท่าด้วยท่าหล่อๆนี่หล่อแล้วใช่ไหมขอบคุณครับอาจจะเขินมากเกินไปเมื่อกี้นี้ลืมรองเท้าไว้นี่ตัวไปรองเท้าอยู่นี่จะเอาไงมันดี จะคืนจะเอากลับบ้านเอง เอาแล้วเอากลับบ้านเอง เดี๋ยวมานะโทษนะครับให้น้องจากกำแพงพิทยาคมอะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้
เอาตามความจริงก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วข้าวอร่อยไหมครับเนี่ย
ยังไม่ทันได้กิน
อ่ะอะไรครับเดี๋ยวจะดูอ่า อ่าเราจะพบกับน้องโรงเรียนวชิระปราการนะครับอ่า สวัสดีครับอ่ามีความรู้สึกไงบ้างกับการมาแข่งยามาฮ่าคอนเทสต์ครั้งนี้ ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
อ่ะน้องคนนี้ดีกว่าน้องคนนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอย่างเดียวเลยมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ยห้าสิบห้าสิบห้าสิบกาคูมาใช่ไหม อ่าเราพบกับน้องๆอบจกำแพงเพชรต่อดีกว่าสามหนุ่มหล่ออ่ามีความรู้สึกไงมั่งที่มาร่วมงานแข่งในวันนี้
ก็รู้สึกดีครับก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมทุกปีครับ
มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มาสามปีแล้วครับ
แล้วปีที่แล้วได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วปีนี้ว่าได้ไหม
ต้องได้ครับ
ได้อะไรเอ่ย
ได้แฟนครับ
อ่าอันนี้อาจจะได้อยู่ไม่น้องคนนี้มั่ง
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยมาบ่อยหรือว่าไง
ปีแรกครับ
อ๋อปีแรกแล้วน้องคนนี้ล่ะครับ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกครับมีความตื่นเต้นพอสมควรครับ
วันนี้หล่อยัง
ไม่รู้เลยครับ
ช่วยเป็นกรรมการตัดสินหน่อยว่าน้องเขาหล่อหรือยังจะพบกับนักดนตรีโรงเรียนมัธยมประชานิเวศนะครับนี่แต่งหล่อมาเลยวันนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการที่มาร่วมงานวันนี้ครับ
ก็มั่นใจที่สุดนะครับ
ที่สุดคิดว่าได้ไหมครับวันนี้
ก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าครับขอกำลังแรงใจหน่อย
ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับช่วยเชียร์มัธยมประชานิเวศด้วยนะครับ
มีกดโหวตไหม มีเบอร์น้องไหม ขอบคุณมากครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
มัธยมประชานิเวศครับ
ไม่บทเพลงอะไรครับวันนี้
เพลงช้าก็ รอรักริมทะเลครับเพลงเร็วก็พบรักครับ
อ่าครับแล้วเต้นเพลงเร็วเพลงช้าครับเนี่ยจากเพลงแล้วอ่าได้เป็นเพลงเร็วมีชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อก่อน
มีเบอร์ป่ะครับ ก็เล่นอ่าฝากถึงเพื่อนทางบ้านหน่อย
ก็ช่วยกันติดตามวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศปีนี้เราจะมาเอาแชมป์ที่สามให้ได้
เลยครับขอบคุณครับจะเอาแชมป์ฉันจะเอาเธอแหละ เราจะพบกับน้องๆโรงเรียนพัฒนาจังหวัดแพร่เหมือนกันอ่า
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อเอกครับ
รับบทเป็นอะไรวันนี้
รับบทเป็นมือกีตาร์ครับ
โซโล่หน่อยดิ ถ้าได้อยู่ได้อยู่คล่องขอฝากทางบ้านหน่อย
เป็นกำลังใจให้พวกเราโรงเรียนพัฒนาประชาอุปถัมภ์ครับผม
มาดูกันดีกว่าว่าหนุ่มๆทำอะไรในห้องน้ำกันไม่มานานจัง
ทำธุระ
เหงื่อออกอะ
ไม่น้ำไม่น้ำ
อ๋อนึกว่าเหงื่อ เจอเนี่ยไปไหนกันมาเมื่อกี้นี้นานจัง
เข้าห้องน้ำมาครับ
อะไรติดอะไรติดนะ
อิ่มอิ่มยัง
อิ่มอิ่มแล้วครับ
มีความสุขไหม
มีมากครับ
อ่า อาจจะขอมอบไมค์ให้กับน้องเพียวไงหนุ่มก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
รายการเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่สวนสนุกครับ
ทะเลกรุงเทพ
ทะเลทะเลไหนครับ
ช่างเถอะ
นี่ครับพิธีกรคู่ครับคือว่าเมื่อวานเพิ่งลงจากเชียงใหม่มากรุงเทพครับเลยมาถ่ายรายการช่วงแรกไม่ทันนะครับเพราะว่าแฟนๆคงคิดถึงพิธีกรบ้างนะครับ
เห็นเห็นผักกำลังเสร็จ
อ๋อ คนสวยครับ เดี๋ยวไปสวนสนุกกันต่อเลยครับตามมาเลยครับ
เราเจอเจ้าเก่าอีกแล้วครับเมื่อวานคู่บิ๊กแมทครับวันนี้คู่รองบิ๊กแม็กบิ๊กแม็กเราไปดูเลยครับตามมาเร็ว ท่านผู้ชมหนีก่อนนะมาเจอคู่นี้อีกแล้วโอ้นี่หงแดงลิเวอร์พูล โนเล่นแล้วครับทีมนี้ เลือกมั่วเล่นแล้วครับ
ลิเวอร์พูลครับ
โอ้โหลิเวอร์พูลมันมั่นใจในลิเวอร์พูลเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบครับ
โนเหรอครับอินเตอร์ครับ
หนึ่งล้านครับ
โอ้ล้านแต่ตอนนี้ยังเสมอหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับครับทีมคู่ข้างเราไปดูครับว่าเป็นใครครับเจนบุตรกับเจนยิวเล่นทีมอะไรครับวันนี้
ลิเวอร์ลีกครับ
โอ้เรอัลมาดริดครับยิวเล่นทีมอะไรครับ
ลิเวอร์พูลครับ
มั่นใจในลิเวอร์พูลเท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
โดนนำก็นึกว่านำเขาโดนนำนะครับรู้สึกไงกับการนำบ้างครับ
มัน
ซบมากโอ้โห ยิวครับโดนนำขอคำหยาบนิดนึง โอ้โหมีซีด มีซีดอ่ะใครเหยียบตีนวะใครเหยียบ โอ้โหมีมีนกยอม มีนกมันเลย เรามาเจอโซนเกมปั๊มคีบอัพครับรู้สึกว่าจะมีนักเต้นเท้าไฟครับเต้นมาด้วยกระโดดมาด้วยครับกระโดดตบด้วยที่จริงเขาเล่นสองคนครับแต่วันนี้เขาพิเศษให้กับรายการเราครับเขาให้เล่นคนเดียวฝีมือเป็นยังไงไปกันเลยครับ นี่ครับเรามาสัมภาษณ์นักเต้นเท้าไฟครับโอ้โหเหนื่อยไหมครับ
โอ้เหนื่อยมากครับ
รู้สึกไงครับเล่น
ก็เล่นเอาสนุกเอาเหงื่อครับ
อ๋อออกกำลังกายไปด้วย
ใช่ครับ
เล่นเป็นเลเวลใช่ไหมครับ
ครับคือมันจะแบ่งเป็นเลเวล
ตู้ตู้นี่สงสัยฮอตที่สุดในแฟชั่นไอแลนด์
ก็ถามว่าฮอตไหมก็ฮอตอยู่ครับคนเล่นเยอะ
มาบ่อยไหมครับ
เออคือผมไม่ได้อยู่ห้างเนี้ยครับคือผมอยู่หลายที่
โอเคครับเราขอขอบคุณแล้วกันให้ไปพักก่อนแล้วกัน
สามสามสามสองเจ็ดครับ
ยังมีไปสาม สามแป
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นพลังและกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ โอ้โห ชื่นใจ ปีนี้กลับมาเจอเจอกันอีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะกล่าวสวัสดีคณะอาจารย์ แล้วก็น้องๆที่น่ารักนะคะ ต้องขอแนะนำนะคะ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ อาจารย์ยงยศแสงไพบูลย์ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์แมนรักนะคะแสงสว่างวัฒนะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ประยงชื่นเย็นค่ะ มาถึงท่านที่สี่นะคะ อาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองค่ะ ครูเทียมค่ะ อาจารย์ชุติเดชทองอยู่ค่ะ
เทศบาลบ้านเชตวัน ขอขอบคุณบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนให้เกิดเวทีการประกวดดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โรงเรียนสาธิตเทศบาลนะคะ บ้านเชตวันจังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลพินเงินค่ะ สีแดงสดใสนะคะ <laughs> หัวสูงนิดนึงเนาะอ c เซสซอรี่นะคะก้มปุ๊บนะคะโดนเลยทีเดียวไม่เป็นไรนะคะเด็กๆตื่นเต้นด้วยเวลาอยู่บนเวทีขอบพระคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ สู้ต่อฝึกฝนต่อหนูมาได้แค่นี้แล้วหนูพี่บอกได้เลยว่าหนูเก่งมากๆสุดยอดนะคะสำหรับ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับของรายการ ST.BAND นะครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศหลังการแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับเหนื่อยกันมากเลยครับทางโรงเรียนของเราครับได้คะแนนระดับพินเงินนะครับระดับพินเงินครับในการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งยามาฮ่าคอนเทสต์ครั้งนี้นะครับและบัตรกำนัลสองหมื่น
บัตรบัตรอะไรนะครับ
บัตรผู้ใหญ่ก็ได้ครับบัตรกำนัลก็ได้ครับ
ไปครูใช้ไม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเครื่องดนตรียามาฮ่ามูลค่า สองหมื่น บาทครับ สามหมื่น นี่ซื้อไม่ได้นะครับต้อง สองหมื่น อย่างเดียวครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ครับโอ้พวกเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ทำกันเต็มที่ทุกคนครับ
เพื่อน้องๆครับเพื่อน้องๆครับเมื่อครั้งก่อนน้องๆทำเพื่อพวกเราครับเดี๋ยวนี้พวกเราต้องมาทำเพื่อน้องๆด้วยครับ
ชดใช้กรรมครับ
ต้องใช้กรรมครับเวรกรรมตีจรวดครับเมื่อปีก่อนเราไปชิงช้าสวรรค์นะครับ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับพิธีกรที่มารายการยามาฮ่าลูกทุ่งคอนเทนต์นะครับ
ครั้งแรก ครับครั้งแรกครับหลังจากเสร็จสิ้นนี้เราก็เดินทางกลับแพร่แล้วนะครับกดติดตามชมตอนต่อไปครับในเทปที่แปดนะครับแล้ววันนี้ครับพวกเราขอจบรายการ ST.BAND ครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับ